ประโยชน์ของแอปเปิลผลไม้สุขภาพที่หาซื้อง่ายแอปเปิลเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมทั่วโลกด้วยรสชาติหวานอมเปรี้ยว และมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายนอกจากจะอร่อยแล้วแอปเปิลยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายเช่นใยอาหารวิตามิน และสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยส่งเสริมสุขภาพในหลายด้าน ดังนี้ ประโยชน์ของแอปเปิลหนึ่งช่วยควบคุมน้ำหนักใยอาหารในแอปเปิลช่วยให้รู้สึกอิ่มนานช่วยลดความอยากอาหาร และควบคุมน้ำหนักได้ดี สอง บำรุงระบบย่อยอาหารใยอาหารในแอปเปิลช่วยยกกระตุ้นการทำงานของลำไส้ป้องกันอาการท้องผูก สาม ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ แอปเปิลมีสารที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ และหลอดเลือด สี่ ป้องกันโรคมะเร็ง สารต้านอนุมูลอิสระในแอปเปิลช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุของการเกิดเซลล์มะเร็ง ห้า บำรุงผิวพรรณ สารต้านอนุมูลอิสระในแอปเปิลช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวช่วยให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์ หก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน วิตามินซีในแอปเปิลช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง เจ็ด บำรุงฟัน กรดมาลิกในแอปเปิลช่วยขจัดคราบพลัคและแบคทีเรียที่เกาะอยู่บนผิวฟันทำให้ฟันสะอาดและแข็งแรง แอปเปิลแต่ละสีมีประโยชน์แตกต่างกันไป หนึ่ง แอปเปิลสีเขียว อุดมไปด้วยวิตามินซี ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สอง แอปเปิลสีแดง อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ สาม แอปเปิลสีเหลือง อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน ช่วยบำรุงสายตา วิธีรับประทานแอปเปิลให้ได้ประโยชน์สูงสุด แอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายวิธีการรับประทานแอปเปิลที่ถูกต้องจะช่วยให้คุณได้รับสารอาหารครบถ้วน และได้ประโยชน์สูงสุดวิธีการรับประทานแอปเปิลหนึ่งทานสด วิธีที่ง่าย และได้ประโยชน์สูงสุด สอง ทำเป็นสลัด เพิ่มความอร่อยและสีสันให้กับสลัด สาม ทำเป็นสมูทตี้ ผสมกับผลไม้อื่นๆ ได้รสชาติอร่อย สี่ อบหรือย่าง เพิ่มรสชาติ และความหอม ห้า ทำเป็นแยม ใช้ทานคู่กับขนมปังหรือใช้ทำอาหารอื่นๆ วิธีการรับประทานแอปเปิลหนึ่งทานทั้งเปลือก เปลือกแอปเปิลมีใยอาหาร และสารต้านอนุมูลอิสระสูงควรล้าง ให้สะอาดก่อนรับประทาน สอง เลือกทานหลายสายพันธุ์ แอปเปิลแต่ละสายพันธุ์มีรสชาติ และสารอาหารที่แตกต่างกันการทานหลายๆสายพันธุ์จะทำให้ได้รับสารอาหารครบถ้วนมากขึ้น สาม ทานแอปเปิลเป็นประจำ การทานแอปเปิลเป็นประจำทุกวันจะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างต่อเนื่อง สี่ ทานแอปเปิลในรูปแบบต่างๆ นอกจากทานสดแล้ว ยังสามารถนำแอปเปิลไปปรุงอาหารได้หลากหลายเช่นทำสลัดทำสมูทตี้อบหรือย่าง เหตุผลที่ควรทานแอปเปิลทั้งเปลือกหนึ่งใยอาหารสูง ช่วยให้รู้สึกอิ่มนานลดความอยากอาหาร สอง สารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ป้องกันโรคต่างๆ สาม วิตามินและแร่ธาตุครบถ้วน ทำให้ร่างกายแข็งแรงสำหรับเคล็ดลับในการเลือกซื้อแอปเปิลหนึ่ง เลือกผลที่ผิวเรียบ ไม่มีรอยช้ำหรือรอยด่าง สอง เลือกผลที่หนัก แสดงว่ามีน้ำเยอะ สาม ดมดูกลิ่น แอปเปิลสุกจะมีกลิ่นหอม แอปเปิลกับการลดน้ำหนักการทานแอปเปิลเป็นประจำสามารถช่วยในการลดน้ำหนักได้เนื่องจากแอปเปิลมีใยอาหารสูงทำให้รู้สึกอิ่มนานช่วยลดการทานอาหารมื้ออื่นๆ และยังมีแคลอรี่ต่ำอีกด้วย ข้อควรระวัง หนึ่ง ผู้ป่วยเบาหวาน ควรระวังปริมาณน้ำตาลในแอปเปิล สอง ผู้ที่มีปัญหาเรื่องฟัน ควรแปรงฟันหลังทานแอปเปิลเพื่อป้องกันฟันผุ สรุป แอปเปิลเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย การทานแอปเปิลเป็นประจำ จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงป้องกันโรคต่างๆ และมีสุขภาพที่ดี